โอ้ฝนครับ โอ้ ปลาฝนครับตึงๆเลยทั้งนี้ สิสวดสาดป่ะ ปลาพี่น้องบนรถกุ้งมันไต่ขึ้นมาพุ่น จะฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียง พุ่นนะ พุ่นนะโอ้ย ฟังเสียงครับผมปื๊ดทั่วพุ่นนะ ปาดพุ่นนะ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็ตกมาหลายมื้อแล้วครับฝนนี่ก็ได้เป็นอาทิตย์แล้ว ว่าท่านเบื่อจักเที่ยอยู่ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามกุ้งไม้เดิมๆนี่แหละครับผมเนี่ย สิโศกสิหมานบ่ <laughs> ครับบรรยากาศ <laughs> ฟ้าเป็นยาง ตกได้ตกดี ฝนหัวนี่เศร้าสิ อากาศสิเย็นแน่ละครับเนี่ย โอ้น้ำปิมเลย ใส่ไว้ตั้งมื้อวานนี่แหละครับเนี่ย โอ้ ใส่ทั้งหมดกับ6หลังละครับหญ้ากะ ห้ำ กับข้าวหุงสุกผสม น้ำมันพืชละครับพอประมาณ เริ่มย้อยๆอีกแล้วโอ้ ไปครับผลละ <laughs> ใส่หมูเก้าผลละครับ น้ำปลาผลละครับมานี่ก็ สองหลัง เพราะเขาเจ้าใส่หลายพดมึงนี่เมื่อวานครับมูนเอเล่หมดเลยครับพุ่นนะ ห้อยเขาเจ้าหื้อใส่ นี่ ใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับพุ่นก็กี่น้ำอยู่พุ่นนะครับพุ่นน้ำ เดี๋ยวไปยามทางในออกมาก่อนเลยครับผม มาแล้วฝนย้อยๆย้อยๆมาแล้วโอ้ให้ยามเดียวกันเด้อข่อยตก อยู่ใส่น้อเสียบที่นี่ พุ่นครับกุ้งมึงหลดพุ่น พุ่น โอ้ ครับผลมาแล้วหลังแรกแหกมานบ่ ก็บ่เห็นกุ้งน้อย จังใด โอ้ของหยังเนาะพี่โอ้ ครับพี่น้องของน้ำของน้ำ เบิ่งครับหลังแรกแหกมานบ่ สวดสาดบ่ครับ โอ้ฝนครับ โอ้ ป้าฝนครับตึงๆเลยทั้งนี้ ฝนครับฝนโอ้โห คักเลยครับคักเลย ฝนครับฝน บ่เคยผิดหวังเลยครับน้องนี่ ป้าตัวฝนครับฝน ปลากับเขาดีกุ้งกับเขาหลาย คักเลยครับสุดยอด แบบนี้นี่แม่จังคุ้ม พอได้ก้อยปลากะสิซุปแป้งทอดนะครับปลานี่ คันมาเฮ็ดสมปลาน้อยก็เฮ็ดไปสมตัว คันมัน นี่ฝ่ามาเด้อฝนเด้บายจากชั่วโมงนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้ย คักได้ครับทั้งกุ้งทั้งปลา จัดไปครับผม คนนะโอ้ย ตัวนี้แล้วครับเนี่ยแม่พันธุ์ ไข่ออกแล้ว แบบนี้ไข่อยู่ครับเนี่ย เติมเลย เนี่ยกับว่ายัง หาอยู่หากินหม่องเก่าๆเนี่ยแหละครับลบไปลบมาอยู่นี่แหละ หาตกปลากับบ่หมัน เพราะว่าอากาศว่าเป็นใจเนาะครับเนาะ ขันมือหยุดก็มีแต่ฝนตก ขันมือแดดก็ได้เฮ็ดงาน เห็นได้ เป็นหลังโศกหลังหมานบ่หลังนี่ ก็ส่งหนักๆพี่น้อง สิตึมมือบ่ตึม สิตึมมือบ่ตึมครับ สิสวดซาดบ่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งโลดกุ้งมันไต่ขึ้นมาพุ่น จะฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยปลาเน้นๆ ปลากุ้งอยู่มีกุ้งอยู่ พุ่นน่ะโอ้ยคักละปลาไหม พุ่นครับพุ่น ทั้งกุ้งทั้งปลา พุ่นโอ้ยสดๆอยากมกก็มกอยากอู้อู้แล้วครับบัดนี้ สุปแป้งทอดก็แซ่บ เครื่องต่อเครื่องกุ้งกับปลา ทำเวลาครับบ่ได้ขาฝนมันมา นี่ฝนเย็นหยุดช่วงนี้ ฝนครับฝนโอ้ย ตัดไปนะครับ ฝนครับโอ้ย ตะวันซ้อน ทุบก้อยมึงเด้เนาะครับเนาะครับมีบักกอก ปลาซิวทุบเปียๆรวด ฝักสำเร็จมึงก็ก้อยรวด ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม โศกสิมานบ่ คุณ โอ้ย เป็นได้หลังต่อไปนี่สิโศกสิมานบ่ สิตึมบ่สิตึมหรือบ่ตึมครับผม ฟังเสียงครับผมปื๊ดทั่วพุ่นนะ ปาดพุ่นนะ โอ้ยคักเลยครับ เจียวครับเจียว คนครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด กุ้งมาเข้าหลังนี้เด้อครับนี่ พูนครับ ก้อยจานใหญ่เลยครับนี่ พูนครับพูน หาวดองๆเลย โอ้ใส่ขางกันนี่หมานอยู่ หลังเขาหลังบ่อนะครับกุ้งก็ได้ ครับผม ได้ก้อยใหญ่แล้วครับ ไปฝนโอ้หมานอยู่หลังนี่ สีนี่ไหมเว้ย มาครับ ลองรุ่นหลังหนาไฟมันด้วยครับ สิโศกสิมานบ่ ก็ใส่จีมเขาเจ้าอยู่นี่แหละครับเขาเจ้าใส่สองหลังสามหลัง บ่มีหม่องใส่ก็เลย ขอแหย่เพิ่น หลังหนึ่งพอได้ไปกิน บูปลามาตรงนี้ก็มีแย่ๆเลย ได้สิโศกสิมานบ่ครับสิเติมบ่ครับผม น้ำมันขึ้นสีนี่บ่น่าพลาดครับน้ำมันขึ้นแบบนี้ สวดสาดบ่ครับพี่น้อง มูลครับผลปืดห้อยสืบลึบห้อยสืบลึบ พวนฟังเสียงแล้วครับผลปืดถั่ว ปาดผลครับผม พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ผลนะ คักเลย โอ้ยครับผลนี่จะตัวงามกุ้ง ผลครับผล ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผล จังสีนี่แม่เว้ย ยันบ่ถืออยู่ เพราะว่าเขาเจ้าใส่หลายโพดเมื่อวานนี่ นี่ครับนี่ กุ้งเน้นๆโอเคครับ ก้อยแซ่บๆเลยแบบนี้ ไป พูดนะโอ้ย ฝงออกไปใส่นอบัดนี้เนาะ น้ำหาเห็นบ่เนาะ จะฝ่าตกเด้อฝนเด้อ สุดของฝนก็แห่งยุรถปุ่น ต่อไปครับผม โศกสิมานบ่ สิตึมหรือบ่ตึม สิส่งใด สิสวดศาสตร์บ่ครับ คือเป็นเม็ดๆ โอ้ย พอได้อยู่ครับพอได้อยู่พุ่นนะ พุ่นนะโอ้โห โอเคโอเค คนใส่ดูโพดครับแถวนี้ฮะ มันอยู่ไกลเนาะครับเนาะ ผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าแล้ว ครับผมถือว่าได้อยู่ครับ ฝนก็เริ่มมาแล้ว โอ้โห ฟ้าวจะฟ้าว ฟ้าวตกแห้งเด้อ เอาเนี่ยครับนี่ จัดไปเลยครับ โอ้ ฝนมาแล้วฝนย้อยๆแล้ว มึงดูครับสมานบ่ดังสุดท้าย พับแล้ว โอ้ย บ่ได้รุ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยมุงพับแล้ว ฟ้าวหลายฝนก็มา พุ่นน่ะ โอ้ถือได้ว่าได้อยู่ครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้โหสวดสาดเลย ทั้งปลาทั้งกุ้ง นี่ครับนี่ ปลากับกุ้งน้อยเดียว มาแล้วฝนเริ่มแห้งแล้ว ปึ๊บ โอ้ นี่ครับนี่ทอบแล้ว เทเลยครับพี่น้อง ก็ได้เตรียมกัน ฝามาไม่แต่ว่า นี่ครับผมผลงาน ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับนี่ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็ถือว่าพ่อได้กินอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ